สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่ก็เองเหมือนเดิมเลยครับก่อนอื่นมาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมตอนนี้นะคะฟรีฟายมีกิจกรรมเข้ามาใหม่โน้นั่นคือพ่อหมีใจกล้าแม่หมีซาหลายวัวโอ้โหแค่แคปชั่นชื่อนี่ก็คือเด็ดแล้วโน้นะคะซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นการสะสมโทเค็นนะคะแล้วก็เอามาแลกชุดสุดน่ารักได้เลยนะคะกิจกรรมนี้เนี่ยมีตั้งแต่ 26 มิถุนาถึง 5 กรกฎาคมนะครับผมเดี๋ยวเราไปด้านในกันดีกว่าไป มาแล้วลูกจ้า บอกเลยว่าชุดนี้พี่แก้วตั้งตารอมากๆเลยนะครับผมหลังจากที่เห็นแบบมีการหลุดออกมาแล้วว่าจะมีของเข้านะคะซึ่งบอกเลยว่าชุดผู้ชายก็โคตรน่ารักชุดผู้หญิงก็คือโคตรน่ารักนะคะผู้ชายก็จะเป็นแบบแพนด้าผู้หญิงก็จะเป็นลายน้องวัวนะคะแต่ว่าพี่แก้วเนี่ยเล่นตัวผู้หญิงเนาะแต่คือแบบคือดีอะเอาดูดิคือดีอะคือแยกส่วนคือน่ารักอะผู้ชายก็คือน่ารักตะมูตะมิผู้หญิงก็คือแบบเด็ดดีหลักๆเลยพี่แก้วชอบกางเกงในอุ๊ยดูดีน่ารักอะ กางเกงในคือดีนะคะผู้หญิงนะคะอ๋อนี่รองเท้าของผู้หญิงนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าพี่แก้วต้องหาทั้งหมด100โทเค็นนะคะเดี๋ยวเราไม่รีรอเลยละกันเนาะ กิจกรรมนี้พี่แก้วมีเพชรอยู่ที่ 4,502 diamond นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า100โทเค็นเนี่ยมันจะออกยากไหมออกช้าไหมหรือพี่แก้วจะได้ระหว่างที่สุ่มนะคะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันดีกว่า พี่แก้วมีบัตรส่วนลดไหมเนาะอ่ะส่วนลดเลยครับผม20กล่องแรกครับผมปะ มา สวย เลิศสแมนแตน อ่ะ เรียบร้อยครับผมจบไปแล้วหนึ่งครับผมซื้อต่อเลยฮะ ต้องซื้อทีละ20กล่องน่าจะ work สุดนะทุกคน ใครมาแล้วอย่าลืมกดเอาไม่มีคูปองด้วยไอเช็ดดู คูปองไม่มีหรอฮัลโหลเดี๋ยวตายแล้วอยู่ไหนวะที่แลกคูปองอ่ะมันมีให้แลกอยู่ไหม หรือพี่แก้วแบบหมดแล้ว หมดแล้วลูกจ้าชุดโกโก้ เชโดยมีให้แลกแล้วดิกะ เรียบร้อยเรียบร้อยอันนี้บัตรอะไรเอ่ยไม่ได้ด้วยเรียบร้อย เฮ้ย เกิดไปมุยเย่ มีบัตรไหมมีบัตรนั้นนี่ไงนี่ไง พี่จะต้องซื้อเท่าไหร่นะทุกคน อันนี้150อันนี้ 1,500เหรอ พี่แกต้องแชร์ไหนวะมันไม่มีแล้วว่ะทุกคน ใช่ไหม <laughs> อ่ะไม่มีงั้นก็รัวๆเลยอย่างละโอ้โหงั้นไปทีละ500ก่อนละกัน มันไม่มีส่วนลดแล้วนี่เนาะปะ โอ้ยเสียดายว่ะไม่มีส่วนลดเลยต้องออกง่ายแล้วแหละจริงๆจังหวะเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาแต่ดีใจทำไมพี่เอาจากทั้งชุด อ่ะชุดวัวเสื้อมานะครับผมเฮ้ย เช็ดดูได้ของผู้ชายด้วย เอาวะ เอาวะ ได้ผู้ชาย work อะ จะเดียวจะเบโก้ เอาละครับผมตอนนี้นะครับผมพี่แก้วมีอยู่50แล้วเอามาครึ่งทางแล้วครับผม ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วมาต่อเลย มาแล้วลูกจ๋าผม เฮ้ยรองเท้าผู้ชายเฮ้ยเอาว่ะ คือพี่แก้วไม่เล่นนะแต่ว่ารู้สึกว่ามีแล้วมันสวยอะคือชอบ คือเอาคือไหวชิวอ่ะ81นะซื้อทีละอันนี้ซื้อทีละนี่แล้วกันละ10แล้วกันเนาะในเมื่อไม่มีส่วนลดละ80ไอทีละ10น่าจะได้อยู่เนาะ ปะ ต้องออกแล้วแหละจังหวะเนี้ยเฮ้ยอีกแล้วเหรอ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวแต่เดี๋ยวพี่ก็แลกอยู่แล้วปะวะ แต่ก็แลกอยู่แล้วปะวะฮัลโหลโกะ ฮัลโหลเก๋โอ้ย89ครับผมก็ต้อง10อยู่ดีเนาะ หรือยังไง5แล้วกัน <laughs> ไปเรื่อย มาแล้วลูกจ้าชุดก็อุ้ยแล้วโอ้โหเนี่ย พี่แก้วได้จะครบชุดแล้วลูก ขาดกางเกงในคือเรียบร้อย เรียบร้อย โอ้โห94คือประเด็นคือได้มาเกือบหมดแล้วนะ ซื้อทีละกล่องแล้วกัน นั่นไงพอทีละกล่องปุ๊บก็แกล้งมายงชิดเลย นั่นไงเมื่อกี้เท่าไหร่นะ มาโอ้โห 10มันเพิ่งออกเลยตอนนี้106ไปเลยทุกคนค่ะอ่ะพี่แก้วแรกเลยแล้วกันนะฮูแต่เสียดายว่ะได้เสื้อมาได้หัวมาได้รองเท้ามาขาดกางเกงในซึ่งกางเกงในมันเป็นสิ่งที่ต้องมีทุกคน อ่ะพี่แก้วยอมซ้ำไปแล้วกันนะครับผมก็ขอแลกเลยแล้วกันนะคะผม อาจจะไปเฮนะเสียดายว่ะกางเกงถ้ากางเกงในออกนะคือพี่แก้วแบบบึ้มบ้ามเลยอ่ะจริงๆบึ้มบ้ามจริง อันไหนไงแม่งเอ้ย คือดีอ่ะเหลือ6อันเดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลังนะครับผม6อันนี่แล้วกัน แลกนี่หมดเลยแล้วกัน6อันไปเลยสวยโอเคโอ้โห โอเคครับผมก็กิจกรรมนี้นะเมื่อกี้พี่แก้วมีเท่าไหร่4502นะคะลบ2652นะคะผมกิจกรรมนี้พี่แก้วหมดไปที่ 1,850 ไดมอนด์นะคะแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้จะเอาเต็มชุดนะคะก็น่าจะออกไวตั้งแต่แรกๆเนาะถือว่าโอเคอยู่นะคะผมถือว่าของที่มันออกในตู้ออกไวอยู่เนาะไม่จำเป็นต้องรอมาแลกนะคะแต่พอดีพี่แก้วอะ อยากได้ครบชุดนะคะคือขาดแค่กางเกงในอย่างเดียวเลยจริงๆอะถ้ากางเกงในออกคือพี่แก้วคือแบบได้ตัวผู้ชายไปแล้วนะเนี่ยอ่ะก็หมดไป1850นะคะใครสุ่มกิจกรรมนี้แล้วหมดเท่าไหร่นะคะออกง่ายเหมือนพี่แก้วไหมระหว่างตู้หรือว่า หมดเยอะกว่านี้อะไรไงลองคอมเมนต์บอกบ้างแล้วกันนะคะผมเพื่อที่จะได้แบบเอาไว้ให้คนอื่นดูเนาะว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีอะไรดีๆพี่แก้วจะมาให้ดูนะครับวันนี้ขอตัวก่อนครับผมบ๊ายบาย
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.